มีคนทีละเยอะๆแบบนี้ไหมครับ
7:12 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย วิตาเดย์วอเตอร์คอลลาเจนและวิตามินซี 200% ดีเฮลและอีลิทเฮลจากเมืองไทยประกันชีวิต รองเท้ารับเบอร์โซเทคโนโลยีใหม่ anti-bacteria แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม ถุงดำยุคใหม่ถุงขยะแชมเปี้ยนกลิ่นมิ้นท์เลมอนต้องหอมต้องเหนียว
แบรนด์รู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับ moment แบบนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ลองเลย
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
ใหม่พิซซ่าสุดคุ้มแค่129 บาทกับ 3 หน้าพิเศษถาดกลาง 6 ชิ้นที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปีภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ออเดอร์เยอะอยากโต ทำไม่ทัน
ทำสิคะให้ธุรกิจไปต่อ Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว
แถมบัตรกำนัลสูงสุด 1,000 บาทถึง 31 สิงหาคมนี้
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่นคิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
ฝนตกต้องตากในห้องน้ำใช้ไฮยีนเอ็กซ์เพรสแคร์หอมยาวนานช่วยปกป้องกลิ่นอับ
นี่แหละความสุขของแม่ KFC ชุดไก่ให้ใจ199 บาทสั่ง Delivery ได้แล้วถึง25 สิงหาคมนี้
จาก วันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า